6. สุริยเปยยาลวรรค หมวดว่าด้วยสุริยเปยยาล 1. กัลยาณมิตตสูตรว่าด้วยกัลยาณมิตร เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะอุทัย ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด กัลยาณมิตตตาความเป็นผู้มีมิตรดีก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์8ฉันนั้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรมิตรดีพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล กัลยาณมิตตสูตรที่1จบ 2-6 ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะ ว่าด้วยพระสูตร5สูตรมีศีลสัมปทาสูตรเป็นต้น เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะอุทัยย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด ศีลสัมปทาก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์8ฉันนั้น ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีลพึงหวังข้อนี้ได้ว่า ละถึง ฉันทสัมปทาอัตตสัมปทาทิฏฐิสัมปทา อัปปมาทสัมปทา ละถึง ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะที่2 ถึง 6จบ 7. โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตร ว่าด้วยโยนิโสมนสิการสัมปทา เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะอุทัยย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด โยนิโสมนสิการสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการมนสิการโดยแยบคาย ก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์8ฉันนั้น ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตรที่7จบ 8. กัลยาณมิตตสูตร ว่าด้วยกัลยาณมิตร เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะอุทัยย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด กัลยาณมิตตตาก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์8ฉันนั้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล กัลยาณมิตตสูตรที่8จบ 9 ถึง 13 ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะ ว่าด้วยพระสูตร5สูตรมีศีลสัมปทาสูตรเป็นต้น เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะอุทัยย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด ศีลสัมปทาก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์8ฉันนั้น ละถึง ฉันทสัมปทา อัตตสัมปทา ทิฏฐิสัมปทา อัปปมาทสัมปทา ละถึง ศีลสัมปทาที่สุตตะปัญจกะที่9 ถึง 13จบ 14 โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตร ว่าด้วย โยนิโสมนสิการะสัมปทา เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ละถึง โยนิโสมนสิการะสัมปทา ละถึง ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตรที่14จบ สุริยะเปยยาลวรรคที่6จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. กัลยาณมิตตสูตร 2-6 ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะ 7. โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตร 8. กัลยาณมิตตสูตร 9-13 ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะ 14. โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตร